ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์ ดังนี้ อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า ราคะฉันทะความพอใจ ราคะความกำหนัด นันทิความเพลิน ตัณหา ความยากใดๆมีอยู่ในรูป เพราะการติดแล้วข้องแล้วในรูปนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ผู้ข้องติดในขันธ์ทั้งห้าดังนี้ ราคะฉันทะราคะนันทิตัณหา ใดๆมีอยู่ในเวทนา เพราะการติดแล้วข้องแล้วในเวทนานั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราคะฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในสัญญา เพราะการติดแล้วข้องแล้วในสัญญานั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราคะฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในสังขารทั้งหลาย เพราะการติดแล้วข้องแล้วในสังขารทั้งหลายนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราคะฉันทะราคะนันทิ ตัณหาใดๆมีอยู่ในวิญญาณ เพราะการติดแล้วข้องแล้วในวิญญาณนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราคะเปรียบเหมือนพวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินอยู่ตราบใด เขายังมีราคะมีฉันทะ มีความรักมีความกระหาย มีความเร่าร้อน มีตัณหา ในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ตราบนั้นพวกเด็กน้อยๆนั้น ย่อมอาศัยเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมอยากเล่นย่อมอยากมีเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมยึดถือเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ว่าเป็นของเราดังนี้ ราคะ แต่เมื่อใดพวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเหล่านั้น ปราศจากราคะแล้วปราศจากฉันทะแล้วปราศจากความรักแล้วปราศจากความกระหายแล้ว ปราศจากความเร่าร้อนแล้ว ปราศจากตัณหาแล้ว ในเรือนน้อยที่ทำด้วยดิน เหล่านั้นในกาลนั้นพวกเขาย่อมทำเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ให้กระจัดกระจาย เลียรายเกลื่อนกล่นไป กระทำให้จบ การเล่นเสียด้วยมือและเท้าทั้งหลาย อุปมา นี้ฉันใด ราคะอุปไมยก็ฉันนั้น คือแม้พวกเธอทั้งหลาย จะเลียรายกระจาย ออกซึ่งรูปจงขจัดเสียจงทำให้แหลกลานจงทำให้ จบการเล่นอย่างถูกวิธีจงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเลี่ยรายกระจายออกซึ่งเวทนา จงขจัดเสียจงทำให้แหลกลานจงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิดจงเลี่ยรายกระจาย ออกซึ่งสัญญาจงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธีจงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิดจงเลี่ยรายกระจายออกซึ่งสังขารทั้งหลาย จงขจัดเสียจงทำให้แหลกลานจงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเลี่ยรายกระจายออกซึ่งวิญญาณ จงขจัดเสียจงทำให้แหลกลานจงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธีจงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด ราคะเพราะว่าความสิ้นไปแห่งตัณหา คือ นิพพานดังนี้